สวัสดีครับ บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นมาเกี่ยวข้าวครับผม นี่ครับผม เห็นเถียงนาบ่ครับ นี่ครับผม นาบ่าวจิ้นนะครับ นาฮองลึกนะครับ บ่าวจิ้นมาเกี่ยวข้าวเจ้านะครับ เพราะว่าได้เวลาเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับผม เป็นข้าวเจ้าครับผม นี่ครับ มื้อวานนะครับ บ่าวจิ้นมาเกี่ยวแล้วนะครับ กับคุณแม่นะครับ สองคนนะครับ นี่ครับผม ไฮ่นี่ครับผม เกี่ยวได้บ่หลายนะครับ เพราะว่าเกี่ยวแค่สองคนนะครับ นี่ครับผม มื้อนี้บ่าวจิ้นก็มาเกี่ยวต่ออีกนะครับ นี่ครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ แต่รู้สึกว่าข้าวมัน ข้าวนี่ หญ้ามันหลายนะครับ เบิ่งครับ เอาหญ้าบ่ได้นะครับ หญ้าหลายนะครับ เสียดายข้าวนะครับ <coughs> หญ้ามันหลายกะ ข้าวกะงามอยู่นะครับ แต่หญ้ากะหลายครับผม <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้ข้าวปานใดนะครับ พู้นครับผม เห็นบ่ครับ ที่เขียวๆ น่ะเป็นหญ้านะครับ นี่ครับผม ตอนนี้กะยามมื้อเช้านะครับ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าบ่าวจิ้นกะมาเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ มาเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ นี่เห็นบ่ครับ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ มื้อวานบ่าวจิ้นมาเกี่ยวไฮ่นี่นะครับ ข้าวทั้งเบิดมันมีสี่ไฮ่นะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่คือนาข้าวที่บ่าวจิ้นมาเกี่ยวนะครับ นี่ครับผม มื้อวานมาเกี่ยวนะครับ นี่ ได้ส่ำนี้นะครับ กับคุณแม่สองคนนะครับ มื้อวาน นี่ครับผม ส่วนที่เขาเกี่ยวแล้วฝั่งนั้นนะครับ เป็นนาของเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับผม ของเขาเป็นข้าวเหนียวนะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ มีสี่ไฮ่นะครับ ของบ่าวจิ้น นี่นะครับ อยู่อีกฝั่งทางนั้นก็เป็นของเอื้อยนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวดอนะครับ เอ้ย เว้าผิดครับผม เป็นข้าวงันนะครับ ข้าวงันใหญ่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยของเอื้อยก็สิได้เกี่ยวคือกัน คือกันนะครับ นี่ครับผม มื้อนี้นะครับ มื้อนี้บ่าวจิ้นนะครับ บ่าวจิ้นก็สิมาเกี่ยวก่อนนะครับ ตอนยามมื้อเช้านะครับ มาเกี่ยวก่อน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ได้จ้างนะครับ ได้จ้างคนมาเกี่ยวนะครับ จ้างคนก็จะประมาณหกคนเจ็ดคนนี่นะครับ มาเกี่ยวนะครับ มื้อหนึ่งก็จ้างเกี่ยวก็วันละ 330 นะครับ 330 นี่ก็คือให้เขาถือข้าวถือน้ำมานำนะครับ เฮาก็เลี้ยงเป็นบางส่วนนะครับ เฮาก็อาจสิเลี้ยงส้มตำนะครับ เพราะว่าคนอีสาน อาหารอีสานเนาะ ส้มตำนี่ขาดบ่ได้นะครับ <laughs> ส้มตำ ตำบักถั่วจั่งซี้นะครับ นี่ครับผม ข้าวก็งามอยู่นะครับ แต่เสียดายที่มันมีหญ้านะครับ เห็นบ่ครับ หญ้า หญ้าหลายนะครับ เมื่อวานบ่าวจิ้นมาเกี่ยวนะครับ ก่อนนี้นะครับ มื้อนี้ก็กะว่า 4 ไฮ่นะครับ 4 ไฮ่ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือเปล่านะครับ กะว่าให้เกี่ยวได้หลายที่สุดนะครับ จ้างเขาเกี่ยวนะครับ บางคนนะครับ บางคนเขาก็จ้างรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวนี่มันก็สิเร็วนะครับ มันก็สิเร็ว ประหยัดเวลานะครับ รถเกี่ยวจ้างนี่ไร่หนึ่งนี่ก็ อยู่บ้านบ่าวจิ้นนะครับ บ้านหนองเก้านี่ ไร่ละ 750 นะครับ ส่วนบ่าวจิ้นที่เกี่ยวนี่ก็เพราะว่าบ่าวจิ้นนะครับสิเอาเฟืองนะครับ เอาเฟืองนี่มาอัดให้งัวนะครับ ไว้กินนะครับ เพราะว่าเกี่ยวเนี่ยมันสิสามารถอัดเฟืองได้ดีกว่าใช้รถเกี่ยวนะครับ บางเทื่อรถเกี่ยวมันเกี่ยวไปแล้วก็ไอ้เฟืองพวกนี่มันหล่นลงในขี้ตมนะครับ หล่นลงในขี้ตม รถเหยียบแน่นะครับ พออัดแล้ว บางเทื่องัวมันก็บ่ค่อยกินปานใดนะครับ นี่นะครับ ฟ่อนข้าว เห็นบ่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ฟ่อนข้าวนะครับ ที่เกี่ยวมื้อวานนะครับ นี่ครับผม ฟ่อนข้าวนะครับ บางคนเกี่ยวก็แล้วแต่นะครับ ต้องเบิ่งนะครับว่า กำน้อยกำใหญ่นะครับ บางคนก็อาจสิ 4 กำ 5 กำนะครับ แล้วแต่ว่าตอกของคุณนะครับ ตอกมัดข้าวนี่ยาวสั้นปานใดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะประมาณ 5 กำ 6 กำนะครับ นี่ครับผม มันจั่งมัดง่ายนะครับ พอดีกับตอกนะครับ นี่บ่ครับ นี่ครับข้าว พอเฮาเกี่ยวแล้วนะครับ เฮาก็ต้องมาตากนะครับ นี่ พอเกี่ยวแล้วเฮาก็วางตากนะครับ ตากข้าวให้มันแห้งนะครับ แล้วก็จั่งเอาตอกมามัดนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ วิธีเกี่ยวข้าวก็ เห็นบ่ครับ เกี่ยวก็สอดเข้าไป แล้วก็จับ แล้วก็ดึงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม วิธีเกี่ยวข้าวนะครับ บ่าวจิ้นก็บ่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ใช้มือถ่ายนะครับ บางเทื่อก็อาจสิ <laughs> ก็ลำบากนะครับ ในการสิเกี่ยวให้เบิ่งหรือว่าจั่งใดนะครับ นี่ครับผม การเกี่ยวข้าวนี่ก็ต้องเบิ่งนะครับว่า ว่าต้นข้าวนี่มันต่ำมันสูงปานใดนะครับ ถ้ามันสูง เฮาก็ต้องเกี่ยวหยับขึ้นมาแหน่จักหน่อย ถ้ามันต่ำเฮาก็ต้องหยับลงไปนะครับ การเกี่ยวนี่เฮาต้อง นี่ระหว่างต้นนะครับ ระหว่างข้อเฮาก็ต้องเกี่ยวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สูงขึ้นมานะครับ สูงเกินครึ่งต้นข้าวนะครับ ขึ้นมานะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่ก็ตาก ตากนี่ก็อีกประมาณน่าจะ 2-3 มื้อนะครับ ถ้าแดดดีนะครับ ก็สามารถมัดข้าวได้เลยนะครับ มัดแล้วก็ มัดข้าวแล้วก็สิเก็บฟ่อนข้าวนี่นะครับ เหล่านี้นี่ ไปรวมกันแล้วก็ใส่รถมาสีนะครับ รถมาสีข้าวนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ สมัยก่อนหน้านี้นะครับ การเกี่ยวข้าวนะครับ การเกี่ยวข้าว การมัดข้าว ตีข้าวนะครับ สิลงแขกนะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าว ลงแขกตีข้าว ลงแขกสีข้าวนะครับ อาศัยแฮงกันนะครับ ขอความช่วยเหลือกันนะครับ สมัยก่อนนี่สิม่วนนะครับ สิม่วนแบบสิต้มเป็ดต้มไก่ให้กันกินนะครับ บางคนก็มาเอาแฮงนะครับ เอาแฮงก็คือเกี่ยวซอยกันจากท่งนี้นะครับ มาเกี่ยวซอยกัน แล้วก็เฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็ไปเกี่ยวของเขานะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ สมัยก่อนนี่สิม่วนนะครับ สมัยบ่าวจิ้นก็ยังทันนะครับ ม่วนกินต้มเป็ดต้มไก่นะครับ แต่สมัยนี้นะครับ สมัยนี้มัน ยุคมันก็อาจเปลี่ยนไปนะครับ สิแบบต้องได้จ้างเขานะครับ จ้างเขามาเกี่ยวนะครับ วันหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ ตามค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ถ้านานะครับ ถ้านาแฮง นาแบบข้าวล้มนะครับ หรือว่าขี้ตมจั่งซี้นะครับ การเกี่ยวการหยังก็สิแพงขึ้นนะครับ รถเกี่ยวก็คือกันนะครับ มันยากลำบากในการเกี่ยวก็ เขาก็สิคิดราคาแพงขึ้นนะครับ ตามหน้างานนะครับ นี่ครับผม บ่าวจิ้นก็นาท่งนี้ก็จ้างเกี่ยวนะครับ เพราะว่า ถ้าสิให้คุณพ่อคุณแม่เอื้อยนะครับ แล้วก็บ่าวจิ้นเกี่ยวมันก็คือสิบ่ทันนะครับ เพราะว่ามันยังมีอีกท่งหนึ่งนะครับ ท่งหนึ่งอยู่สวนยางนะครับ นาฮ่องปงนะครับ อันนั้นจะเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวในส่วนนั้นก็เกี่ยวได้แล้วนะครับ ก็คุณพ่อเลี้ยงงัวอยู่นาท่งนั้น เพิ่นก็เกี่ยวไปนำนะครับ เพิ่นก็ค่อยๆเกี่ยวไป แล้วก็เบิ่งงัวพร้อมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บ่อนนี้ก็สิงามแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีหญ้านะครับ มื้อนี้ก็สิให้คนที่มารับจ้างนะครับ เกี่ยวที่บ่อนมันง่ายก่อนนะครับ ก่อน ก็คือบ่อนบ่มีหญ้านะครับ ตรงใดมีหญ้าก็ให้เว้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นกับคุณพ่อคุณแม่ก็สิมาลำอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าเฮาอยากให้มันแล้วเนาะ นี่นะครับ ถ้าเกี่ยวหรือว่าสีข้าวนะครับ มัดข้าว เดี๋ยวก็บ่าวจิ้นก็สิถ่ายคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ นะครับผม <laughs> มาเบิ่งนาท่งไฮ่นี่นะครับ นี่ครับผม ไฮ่นี่หญ้าหลายครับผม นี่ เสียดายข้าวอีหลีนะครับ เบิ่งครับผม เอาหญ้าบ่ได้นะครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ ท่งนี้หญ้าเต็มเลยนะครับ นี่ หญ้าที่เป็นต้นคือหนามนี่นะครับ นี่ครับผม ใบคือหนามนะครับ เต็มเลยนะครับ ท่งไฮ่นี่บ่ได้ข้าวเลยนะครับ เสียดายนะครับ นี่นะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นนะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> ซอยเป็นกำลังใจนะครับ ซอยติดตามนะครับ ช่องยูทูบของช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นนะครับ บ่าวจิ้นก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับ โดนๆ ลงเทื่อนึงนะครับ บ่ค่อยมีเวลานะครับ เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานนะครับ ก็สิพยายามลงคลิปดุๆ นะครับ พยายามลงคลิปดุๆ นะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ